Business Model เนี่ยเราแยก 2 part ออกจากกันนะ part หนึ่งก็คือถ้าเป็นเรื่องช่องทางจัดจำหน่ายหรือ Channel เนี่ยเราเป็น Channel แบบ Network Marketing คือรูปแบบของการหาสมาชิกต่อกันไปเป็นลักษณะของเครือข่าย เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ แต่ในส่วนของโมเดลการบริหารจัดการเนี่ย ก็มี ลักษณะที่เด่นชัดแบบองค์กรมาตรฐานทั่วไป นั่นก็คือมีเรื่องของวิสัยทัศน์พันธกิจกลยุทธ์การบริหารจัดการทั้งในเชิง Marketing ในเชิงบัญชีการเงิน แล้วก็ Back Office รวมถึงการบริหารบุคลากรนะครับ และมีสินค้าที่เป็นตัวหลักในการนำพาองค์กร service อยู่ในตลาดก็คือสินค้ากลุ่มอาหารเสริมสุขภาพ ครองสัดส่วนในการให้บริการอยู่ถึง 70% ด้วยกันนะครับนี่คือโมเดลหลักๆของ SCM พูดถึงกลุ่มก่อนนะเรามี 6 กลุ่มสินค้าหลักๆ กลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพ ของใช้ส่วนตัวของใช้ในบ้านกลุ่ม cosmetic แล้วก็กลุ่มเรื่องเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็สินค้ากลุ่มนวัตกรรม แต่ว่าตัวพระเอกพระรองตอนนี้เนี่ยพระเอกก็คือกลุ่มอาหารเสริมสุขภาพ ซึ่ง contribute อยู่ถึง 70% กลุ่มพระรองที่กำลังมาแรงก็คือกลุ่มเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร จะเห็นว่าทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเทรนด์ของพฤติกรรมตลาดและผู้บริโภคนะครับกลุ่มแรกเป็นเรื่องเทรนด์การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แนวป้องกันก่อนรักษานะกลุ่มพระรองเป็นเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากประเทศไทยและประเทศในแถบ AEC เนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม ยังไงกลุ่มนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะขยายฐานสู่การเติบโตจำนวนมาก รวมๆทั้งหมด 6 กลุ่มเนี่ยมีสินค้าที่จัดจำหน่ายอยู่ 60 กว่ารายการ ถ้าเป็นคิดเป็น SKU ก็ 80 กว่า SKU ฐานการตลาดของเราเนี่ยมีทั้งฐานการตลาดในประเทศไทย แล้วก็ฐานการตลาดส่งออกไปประเทศ AEC นะครับ โดยที่มันมีจุดเด่นสำคัญก็คือแบรนด์ SCM เนี่ยเป็นที่ยอมรับของตลาด AEC มันจึงมีคนที่ request เข้ามาเพื่อขอเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายในประเทศต่างๆ ตอนนี้เราไปถึง 6 ประเทศละก็มีตั้งแต่พม่าเวียดนามสปป.ลาว กัมพูชา สิงคโปร์ แล้วก็มาเลเซียนะครับ ตรงนี้ถือว่ามันเป็นโอกาสที่เติบโตในช่องทางของการส่งออกไปต่างประเทศเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆ ในปัจจุบันเนี่ยในประเทศเนี่ยอยู่ที่ 3% ต่างประเทศส่งออกอยู่ที่ 7% แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยส่งออกมันขยายตัวดีมาก เพราะหลายประเทศอยู่ในระยะที่เรียกว่า Initial เข้าสู่ระยะ Growth Stage มันก็เป็นจังหวะที่กำลังจะพุ่งทะยานสู่การเติบโต อนาคตสัดส่วนมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นในส่วนของการส่งออกไปต่างประเทศ ถ้าพูดถึงในส่วนของยอดขายเนี่ยตัว top line ก็พันกว่าล้านต้นๆนะในส่วนของ Net Profit Margin เนี่ย Net Profit Margin อยู่ประมาณที่ 5% ซึ่งไอ้โมเดลตรงนี้เนี่ยมันจะปรับปรุงไปสู่การ develop ให้ Net Profit สามารถดีขึ้นดีขึ้นในอนาคตจากเรื่องของการที่เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะครับกับการที่เราสามารถเพิ่ม portion ของการขยายจากการส่งออกไปต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยเมื่อเรา balance portfolio ของธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศอีก 6 ประเทศเนี่ยถือว่าเป็นทรงที่ diversify เรื่องของความเสี่ยงได้ลงตัว เราจึงมีความมั่นใจว่าในส่วนของ structure ต่างๆ ทาง financial เนี่ยมันจะปรับไปสู่จุดที่มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในอนาคตได้ ตอนนี้ก็อยู่ใน ranking top 10 ซึ่งถือว่าใน industry นี้เนี่ย player หลักๆ มันก็มีอยู่ 10 เจ้านี่แหละ ซึ่งถือว่ามีบทบาทแล้วก็เป็นตัวจริงในอุตสาหกรรมนี้นะครับ จากการที่เราเป็นธุรกิจขึ้นปีที่ 8 มันก็ต้องมีจุดเด่นบางด้านที่ทำให้เราทะยานเติบโตขึ้นมาได้นะครับ โดยสิ่งที่เรามอนิเตอร์ตลอดและพัฒนาให้เป็นความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมีอยู่ 5 เรื่องหลักๆ 1 ก็คือเรื่องของฐานสมาชิกที่อยู่กับเรายาวนานเกิน 3 ปีเนี่ยมีอยู่ถึง 180,000 รายนะซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความผูกพันมีความเข้าใจเขาเจอองค์กร รู้จักสินค้าและมีความรักสินค้าในระดับที่เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ จุดเด่นที่1นะครับจุดเด่นที่2เนี่ยเป็นเรื่องการที่เรามีโรงงานเป็นของตัวเอง บวกกับเรามีคุณหมอเป็นประธานกรรมการบริหาร ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องพัฒนาสินค้าทำงานร่วมกับ R&D ในโรงงาน และทีม Marketing ของบริษัทที่มีความเข้าใจเรื่องการตลาดเนี่ยเอาพลังสามประสานนี้มาทำให้เราสามารถออกสินค้าที่มีนวัตกรรม ได้ตรงตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ตรง และก็ใน timing ที่เหมาะสม พร้อมกับสามารถทำให้เราบริหารต้นทุนในการได้มาซึ่งสินค้า เกิดความยืดหยุ่นในการวางราคาเพื่อจำหน่าย แล้วก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นในการดูแลเรื่องของ Net Profit ด้วยนะครับ จุดเด่นที่3เนี่ยเป็นจุดเด่นเรื่อง ประเทศ AEC เนี่ยยอมรับแบรนด์ SCM เพราะ 1 เขามั่นใจในเรื่องระบบพัฒนาคนการเตรียมสินค้าต่างๆ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการ บวกกับ positioning ที่เราวางไว้เนี่ยในเรื่อง pricing อะไรต่างๆ บวกกับ quality มันรองรับตอบโจทย์สถานะในประเทศของเขาพอดีเลย ผู้บริโภคกับสถานะของบริษัทมันลงตัวกัน จึงเป็นโอกาสเด่นที่ทำให้เราได้รับการตอบรับที่ต้องการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ และจุดเด่นตัวที่ 4 เป็นเรื่องของระบบพัฒนาคน ธุรกิจของเราแก่นหลักคือธุรกิจเกี่ยวกับคน ถ้าเราสามารถทำเรื่องพัฒนาคนให้มันโดดเด่น คนของเราก็จะถูกพัฒนาความเป็นมืออาชีพ ตั้งแต่เรื่องของ mindset skill set และภาวะผู้นำการบริหารจัดการ รวมถึงการเป็นโค้ชที่สามารถไปพัฒนาคนต่อเป็นทอดๆได้เนี่ย ก็ทำให้เรา มีผู้คนและมีทีมงานที่แข็งแกร่ง และที่ผ่านมาเราทำได้ระดับยอดเยี่ยมมากนะครับ จุดเด่นข้อ 5 เป็นเรื่องของการสร้าง culture ที่แข็งแรง เพราะเมื่อคนรวมกันหมู่มากเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องให้คนมีเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่ส่งเสริมแบรนด์ ด้วยการที่เราสามารถทำให้คนมีส่วนร่วมในการเป็น partnership และมีรูปแบบของการทำงานร่วมกันในลักษณะ co-creation ร่วมคิดร่วมทำเนี่ยทุกคนจึงมีความผูกพันและพร้อมที่จะทุ่มเพื่อให้ SCM ประสบความสำเร็จไปข้างหน้าด้วยกันครับ ตอนนี้มีแผนหลักๆก็คือเรื่องของการพัฒนาสาขาให้ทันสมัยขึ้นรวมถึงการเพิ่มสาขาอย่างเหมาะสมในแต่ละปีนะซึ่งมองไว้ก็ประมาณ 1-3 สาขาที่เรามองไว้เพื่อ เปิดในยุทธศาสตร์พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญให้เราสามารถ service ลูกค้าเราได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนของการพัฒนาเรื่อง Digital Transformation เราก็ต้องมีงบในการอัปเกรดอุปกรณ์เครื่องมือในการสู้รบไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน รวมถึงเรื่องของระบบการทำ Data Science นะเพื่อทำให้เราสามารถทำกระบวนการดูแลลูกค้าในลักษณะ CRM ได้ดีขึ้น จนไปถึงใกล้เคียงกับคำว่า personalized marketing ให้มากที่สุด นี่เป็นสิ่งที่เราจะทุ่มมาในพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งใช้สำหรับการเตรียมสินค้าเพื่อรองรับตลาดต่างประเทศที่มีการเปิดรับมากขึ้น รวมถึงตลาดในประเทศไทยที่มีการขยายตัวเติบโต แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเตรียมเงินทุนหมุนเวียนไว้เพื่อสำหรับการมองเห็นโอกาสดีๆ และสามารถไปคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ แน่นอนว่าพอพูดถึง Success More คนก็จะพูดคุยกันว่าเป็นธุรกิจ MLM คนก็จะกลัวไปครึ่งหนึ่งละ อยากจะเรียนว่า ทุกๆสิ่งในชีวิตเราเนี่ยมันมีทั้งแก่นแท้แล้วก็กระพี้ไม่จะมีคนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องจนทำให้การรับรู้ของเรามีความกังวล ผมอยากยืนยันว่าแก่นแท้ของทุกองค์กรให้ดูที่เรื่องของทีมบริหาร การวางกลยุทธ์ในการบริหารจัดการและผลงานที่ผ่านมาในอดีตพร้อมกับแนวโน้มของการเกี่ยวข้องในธุรกิจที่เป็นอยู่ SCM เกี่ยวข้องกับแนวโน้ม 2 เรื่องหลักๆ 1 ก็คือเทรนเรื่อง wellness well-being เทรนเรื่องสุขภาพสังคม aging society มาแนวนี้มันตอบโจทย์และเป็นทิศทางที่สดใสที่มันจะเติบโตนะครับและเรื่องที่ 2 คือ SCM อยู่ในแนวโน้มของการที่ผู้คนตระหนักว่าการมีรายได้ทางเดียวในชีวิตไม่เพียงพอแล้วหลังจากโควิดเกิดขึ้นทุกคนก็อยากเป็นผู้ประกอบการเพื่อให้มีรายได้ในทางที่ 2 เพิ่มขึ้นไปสู่การมีความมั่นคงและอิสรภาพและ SCM เป็นธุรกิจโมเดลของการเปิดโอกาสให้ผู้คน มีสิทธิ์ในการเป็นผู้ประกอบการด้วยการลงทุนเพียงหลักไม่กี่พันบาทเราก็สามารถแยกส่วนบทบาทหน้าที่ไปขยายกิจการร่วมกับ SCM ได้ดังนั้นผมจึงขอให้ความมั่นใจนะครับว่าจากการทำทุกสิ่งด้วยความเข้าใจและเจตนาเน้นความสำเร็จที่ยั่งยืนรวมถึงโอกาสเทรนด์ของกลุ่มสินค้าและโอกาสของการเติบโตในประเทศแถบ AEC ถือว่าทุกสิ่งมันเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เราสามารถทุ่มเทเพื่อการเติบโตพร้อมกับจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนได้ตามคำมั่นสัญญาจึงอยากให้ทุกท่านเปิดใจพิจารณานะครับ